สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าที่ดินสวยๆอีกแล้วนะครับผมเจอกันเป็นประจำทุกวันนะครับ คลิปนี้เป็นที่ดินหลังโรงพยาบาลสาธารณสุขนะครับผมเจ้าของแจ้งว่าถมให้แล้วนะครับ พร้อมปลูกบ้านได้เลยนะครับผม ตัวที่ดินเป็นเนื้อที่ 1 งานนะครับ กับอีก 42 ตารางวา ราคา 550,000 บาทนะครับผม พร้อมโอนเลยนะครับ ที่ดินอยู่อำเภอบ้านนาผมตำบลพิกุลออกนะครับ จังหวัดนครนายกครับผมอยู่หลังโรงพยาบาลบ้านนานะครับ น้ำไฟพร้อมเลยนะครับผมติดถนนคอนกรีตนะครับ อยู่ในชุมชนอยู่ในหมู่บ้านนะครับ สะดวกสบายนะครับ ผมการเดินทางสะดวก ไฟฟ้าพร้อมประปาพร้อมเลยนะครับ ไม่เปลี่ยวนะครับ ผมแต่ก็ไม่แออัดนะครับ ขับรถจากตลาดบ้านนาไปถึงที่ดินแค่ 2 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ลักษณะที่ดินเป็นที่ดินเปล่านะครับผม พร้อมอยู่อาศัยนะครับ มีเพื่อนบ้านเยอะเลยนะครับผมหน้ากว้าง 20 เมตร ลึก 25 เมตรนะครับ ตัวที่ดิน หรือสนใจติดต่อสอบถามก่อนได้นะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจะนัดดูที่ก็สามารถติดต่อสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เพราะทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ผมไม่ใช่นายหน้านะครับ ยังไงก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มีคลิปมาลงใหม่ๆทุกวันนะครับผม ถ้าท่านใดหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับ ให้คลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆ จะเด้งขึ้นมานะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ